คือวันนี้หนูแบบ อยากจะขอแบบขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ เพราะว่าหนูเข้ามาดูตรงที่เขาเช็คอินตรงร้านนาฬิกาเวลาทองนะคะ แล้วก็ดีใจมากเลยที่ลูกค้าทุกคนหรือว่าหลายๆคนเนี่ยเข้ามาเช็คอินให้ค่ะ
แล้วก็ตรงไหนที่ทางเราทำผิดพลาดไป หรือว่าทำให้ลูกค้าไม่พอใจก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ
หรือว่ายังไงถ้าเราเจอกันข้างนอกก็ถามได้นะคะ หรือว่าให้ตั้งเวลาวันที่หรือว่า อย่างอื่นๆอะไรเงี้ย ถ้าหนูดูแลได้ตอนนั้นก็จะทำให้ได้เลย ยังไงเจอปุ๊บทักได้เลยนะคะ เดี๋ยวแบบลองขอเถ้าแก่ว่าแบบอยากแบบจับแจกให้แบบผู้โชคดีให้กับลูกค้าผู้คนเช็คอินปลายปีอะไรอย่างงี้ <laughs>
ถ้ายังไงคลิปนี้ทำให้ลูกค้าไม่สบายใจหรือว่าไม่พอใจก็ขอโทษด้วยนะคะ ขออภัยมากค่ะ